ทุกท่านเนี่ยจะพร้อมกันอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด แวดเวียงโกศัยจากชมรมรักสุขภาพชุมชนชัยมงคลค่ะ
กล้องหนูมีซูมอ่ะอยู่บดีอยู่ตั้งหน้าเลยลูก กล้องมันซูมอยู่แล้ว
มองไม่สัก ถิ่นฮักพระโลก จอเฮสีเมือง ลือเลืองแพะเมืองผี คนเป็นนี้ ใจ งาม ขอเชิญท่านไปแอวก็ใสเวียงงามเมืองที่เหลืองเลือนามทุกถิ่นแคว้นสุขแสนสบายไปชวนยิ้มใจ มาแอว พระบาทมิ่งเมืองรุ่งเรืองดังแก้ววัดจอมสวรรค์วัดหลวงเลิศแล้วเจิญท่านมาแอวเจิญตาเจิญมา ลัดเลาะเวียงใจแอวก็ใสชวนเลไว้พระธาตุจอเฮเลิศล้ำถิ่นพุทธธรรมไว้ธาตุองค์คำหลายแห่ง คนเวียงโกไซหัวใจกล้าแกร่งกำอูบ่หวานแต่น้ำใจบ่แรงเจิญแอวเจิญแหวงจอมแจ้งดอยเล็ง เส้นทางรถไฟถึงเด่นชัยปลายทางปิยป้าน้องนางมาถิ่นนี้พระธาตุสุทนมงคลคีรี พระธาตุหวยปูปูตับแหลมหลีวัดศรีดอนคำจามเทวีเมืองรองถิ่นนี้มีผาจกโบราณ และแล้วเมืองรองมาแอวเมืองสองรองกวางมาแอวทำผานางเจ้าพลอยถิ่นเขา ป่าดอยลมพัดสอยๆน้ำรินหดลอย แอวอุทยานตำนานพระหล่อพระธาตุน้องจันนั้นงามแต่หนอเจิญเติมมาพอสองเพื่อนแม่ นา สงกรานต์ปีใหม่ใส่มองงามตาสิเลก็โสภาเลิศล้วนปีนี้ จะจวนใส่ชมขบวนแห่แห่ เปิงอกเปิงใจมาได้มาแหวสายน้ำยมใสเหมือนใจคนแปรถ้าคนแปรแต่ตึงน้ำใจ งาม เส้นทางรถไฟถึงเด่นชัยปลายทางปีจะพาน้องนางมาถึงนี้ พระธาตุสุโธนมงคลคีรี พระธาตุหวยปูปูตับแหลมหลีวัดศรีดอนคำจามมาเทวีเมืองรองที่นี้มีผาจกโบราณ นานแล้วเมืองรองมาแอวเมืองสองรองกวางมาแอวถ้ำผานางเจ้าคอยหินเขา ป่าดอยลมพัดใส่ซอยน้ำรินคนลอย แอวอุทยานตำนานตลอพระธาตุน้องจันนั้นงามแต่หนอจะต้องมาพอสองเพื่อนแห่งนา สงกรานต์ปีใหม่ใส่มองงามตาสิแลขอโสภาเลิศล้วนปีนี้ จะชวนใส่ชมขบวนแห่ เปิงอกเปิงใจถ้าได้มาแหวกใส่น้ำยมใสเหมือนใจคนแปรถ้าคนแปรแต่ตึงน้ำใจ งาม
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงชุดแวดเวียงโกศัยนะคะจากชมรมรักสุขภาพชุมชนชัยมงคลนะคะ เมื่อกี้ลองหัดแล้วค่ะ หัดทำสเต็ปเท้าแบบ ป้าๆนะคะไม่สามารถจริงๆงงมากๆเลย เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่เป็นชมรมรักสุขภาพนะคะของแต่ละชุมชนของแต่ละตำบล เรียกได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับ คนในชุมชนนะคะได้มาใช้เวลาร่วมกันแล้วที่สำคัญเนี่ยยังได้มี เวทีดีๆแบบนี้นะคะมาให้กับทุกๆคนเนี่ยได้มาแสดงความสามารถกันอีกด้วย